พลดาบดำสารคามครับ
ชกเป็นคู่ที่หนึ่ง
คู่แรกครับ
เจอกับรุ่งสามบีใช่ไหม
ครับผม
ไม่เคยเจอมาก่อน
ครับผม
เราซ้อมอยู่กับผู้กองรัน
ครับ
กี่วันซ้อมมา
ซ้อมมา1 เดือนกว่าครับ
เราเป็นสไตล์ไงมวยเปิดเกมเรื่องมวยฝีมือด้วย
เปิดเกมครับ
แล้วรุ่งสามบีเห็นเขาไหม
เห็นครับ
เขาสไตล์ไง
ก็เหมือนกันครับ
คล้ายๆกันถ่ายรูปเมื่อเช้าใครลอยกว่า
ครับ ผมครับ
ไปลอยนะเราสูงเท่าไหร่
สูง165
น้ำหนักปล่อยๆครับ
51 กว่า
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
22 ปีครับ
สามไฟหลังเป็นไงบ้าง ล่าสุดที่แพ้
แพ้นิวสยามครับ
และก่อนหน้าสองไฟ
ชนะสายลมกับสะเดาทองครับ
ชนะมาสองมาแพ้หนึ่ง
ครับ
ล่าสุดเราชกไว้วันนั้นที่แพ้เราเท่าไหร่
102 ปอนด์
วันนี้
103ครับ
อันไหนดีวะ
103
103แล้วเราต่อยเขาปอนด์หนึ่งด้วยนะวันนี้นะ
ครับ
ร่างกายเป็นไงบ้าง
สมบูรณ์แข็งแรง
สมบูรณ์นะ
ครับ
เอาเป็นคนจากจังหวัด
นครราชสีมาครับ
ฝากแฟนคลับโคราช
ชาวนครราชสีมาช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับเย็นนี้เต็มที่แน่นอน
ถ้าชนะไฟนี้ก็รอยสักน่าจะเพิ่มอีกอันหนึ่งนะ
ครับ
โอเค <laughs> เอาแนะนำตัวทางบ้านหน่อย
ครับสวัสดีครับผมรุ่งรามมีกว่าดีนะครับ
วันนี้เจอใคร
เจอ
ชยพลไม่ใช่ไหมเคยชกเขาไหม
ครับ แม่ครับ
ไม่เห็นเมื่อเช้าถ่ายรูปไงยายใครยาวกว่า
ก็เท่ากันครับ
เท่ากันเอาเราซ้อมอยู่ที่
ได้กว่าดีนะครับ
ใต้นะที่จังหวัด
กระบี่ครับ
กระบี่ซ้อมมากี่วัน
3 อาทิตย์ครับ
เราสไตล์ไงมวย
ฝีมือครับ
คู่ต่อสู้เห็นไหมเขายังไง
ไม่เขาครับ
มวยเข่านะอ่ะเราสูงเท่าไหร่
154ครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุ
50ครับ 16ครับ
ล่าสุดชกไว้ที่ไหน
ราชดำเนินครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะ เป็นนครครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
103ครับ
วันนี้เราได้น้ำหนักปอนด์หนึ่งไหม
ครับ
วันนี้105นะเขา เอา103 104เรา104เขา103มานะ
ครับ
แล้วอีกไฟเป็นไงผลงาน อีกไฟหนึ่งเป็นไง
ชนะครับ
ชนะมากี่ไฟติดแล้วเนี่ย
2ครับ
เวทนี่โอเคไหมมันใหญ่ไปไหมในรวมหรือมันใหญ่ไปนิดนึง
ใหญ่ไปนิดนึง
ครั้งแรกอะนะต้องลองนะ
ครับ
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
พัทลุงครับ
อ่ะปัตตาลุงบอกไปครับเชียร์หน่อย
ครับฝากเชียร์ผมด้วยครับผู้ที่หนึ่งครับ
อ่ะโอเคก็มัน